สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พามากินนี่ ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูนี่ก็แกงเห็ด นี่นะครับ แกงเห็ดนี่ใส่บวบใส่ไอ้ เห็ดเข็มแล้วก็ผัก ลูกโดดครับนี่ใส่ผักตูมผักกาดเนาะ บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง นี่แนวแก่ข้าว โอ้ไล่เสียเวลาอหย่าง จวดครับ น้ำพี่น้องน้ำ ใส่ละกล้องเขา หอนจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอ้เขาหนึ่งหอนเลยพี่น้องเอ้ย เอาเหี้ยซ้ำ ใส่แกงเห็ดครับพี่น้อง ได้กันครับ ลาบหมูท่าน ลูกโดด ซื้อไปเลยพี่น้อง นี่ถุงก็20 บาท เป้าไว้เราขายให้เนาะ ร้านเนี่ยน้ำมันซับนะครับ อันนี้ก็20โอ้ถือกูพอกินอยู่ครับ เฮาเฮ็ดเองเนี่ย ใส่งบหลายดิ มาครับ แต่อยู่แกงเห็ดเพิ่น คนใส่หอดเห็ดเฟียงพี่น้อง เห็ดเฟียงเห็ดเข็มเห็ดหยังเพิ่นบุญ คือเขาครับแนวแก่เข้า ลาบหมูเพิ่น ลาบหมูสุกเด้อพี่น้อง อยู่ทางกาฬสินธุ์เนี่ยเพิ่นว่า ลองซื้อมากินเบิ่งนะถึกเนาะ เสียงลมเสียงรถแล่นขอตรวจขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เขาเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบบ้านๆนี่ล่ะพี่น้องบ่มีหยัง ตามสไตล์เฮานั่นล่ะ ว่าสิไปกินข้างนอกโอ้ลมมันแห้งหมด ฝุ่นมันหลายแมงวันก็หลายนะพี่น้อง ก็เลยเอาในห้อง กินไปนำบ่ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ กินอย่างเดียวกินบ่แซ่บก็ พี่น้องสิเบื่อนะ เนาะ เอาตามนี้ครับ โอ้ ลูกโดด เนาะพี่น้อง โอ้ ปวดขาพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดครับ เพิ่นใส่ฮอดบวบใส่ฮอด เห็ดเฟียง เห็ดฟางบ้านเฮานะ ใส่ฮอดเห็ดเข็มโอ้ยแกง คนไทยเนาะแกง ลุงน้องเราแกงครับ แกงแบบอีสานบ้านเฮาเขาเจ้าบ่ใส่น้ำตาลน้ำส้มเนี่ย คนไทยคนพม่าคนลาวคนหยัง เขาเจ้ามาเฮ็ดมันมักใส่น้ำส้ม ใส่น้ำตาลนะพี่น้อง กินบ่ได้แล้วเนาะ เฮาก็ถนัดทางนั้นเนาะ แบบนี้พี่น้องเอ้ย สุดบ่กัน ลาบหมูเพิ่นเฮ็ดแข็งโพดพี่น้อง มันต้องเฮ็ดแบบ เหนียวๆนะมีสีสันนะ อันนี้สับแต่นี่ สับแต่กระดูกมันเว้ย นี่ลูกน้องเฮ็ดลูกน้องก็บ่ถนัดแหน่พม่ากัมพูชาลาวเนาะ ก็บ่ได้ดูถูกเขาเจ้าหรอกว่าครับ เขาเจ้า บ่มีฝีมือทางด้านนี้เนาะแม่นบ่ล่ะเขาเจ้า บ่ได้อยู่มาโดนนะคนแต่ละเขตแต่ละอำเภอเขาเจ้ากินบ่คือกันเนาะ ก็ คำเว้าได้ผิดกายวาจาใจก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคันสิพาดพิงถึงผู้นั้นผู้นี้ก็ได้ บ่มีเจตนาดอก เว้าตามตรงตามเป็นจริงนั่นล่ะตามความเป็นจริงนั่นล่ะ แต่ละภาคเรามันก็ แต่ละประเทศมันก็ดีกันเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ลาวประเทศไทยประเทศหยังบ่มี ขีดจำกัดดอกครับ รวยสิจนสิทุกข์สิยากดอก ตายไปก็เอาไปบ่ได้อย่างดอกครับพี่น้องเอ้ย ผมสิบอกให้เลย เราใช้ชีวิตให้คุ้มค่าก็พอครับ โอ้ผมก็เว้า แต่เลิศก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เสียดายนะครับมัน เริ่มได้ที่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คลิปก็สิประมาณนี้นะครับ คลิปยาวหลายมันก็โดนๆนะ ลูกของยังติดมือ นะครับ แล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็นะพี่น้องเนาะผมเริ่ม ได้ที่แล้วนะเริ่มสิ อาการบ่ดีแล้วนะ <laughs> ก็เลย ขอจบคลิปนี้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม